เฮ้ยแล้วทุกคนเราจะเริ่มวันไหนดีอะวันนี้เลยไหมหรือว่าไงดี
อื
ไอ้พวกเรื่องการที่ฆ่าเคียวยะเนี่ย
ม
ใช่ไหมทุกคน
ไงเดียต้องหาคนเพิ่มไหมอะถ้า
มัน
ดูแล้วต้องรอลุงบอยกับลุง
มีแค่นี้มันก็
มันจะไหวไหมอะพี่แค่เนี้ย
เฟิร์สอะ ไม่รู้ลุงบอยลุง ไม่รู้ว่าลุงบอยลุงเฟิร์สจะกลับตอนไหนดิใช่ไหมเจ้าแกะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
กลับมาพอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้อยเป็นไงเด็กคนนั้นแจ่มมากนะ
มาพอดีเลยว่ะเฮ้ย
อ้าว
เอาลุงเฟิร์สลุงบอยไปไหนมาครับเนี่ย
เออไป
ไปไหนมา
เล่นน้ำไปเล่นน้ำมานิดหน่อยนะ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
อ้าวใช่
เล่นน้ำนะ
เล่นน้
ไปนวดชัวร์เลยลุงเฟิร์สครับ
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำนะ ครับ
พวกผมเอาครับอะไรล่ะจะคุยผม
ว่าไง
พวกผมกำลังคิดว่า จะไปจัดการเจ้าเคียวยะครับ
เตรียมเงินไปเท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่
โอ้ยเอาจริงจังก่อนครับไอ้เจ้าปีศาจแหละครับเพราะว่ามันถึงวันนี้แหละครับเป็นวันของเราที่เราต้องจัดการมันเราจะให้มันเล่นงานเราตลอดไม่ได้
เคียวยะเคียวยะ อืม ต้องล่ำมันสักทีแล้วล่ะไม่งั้นมันเล่นเราหนักเกินไปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้ว ผมว่าผมกำลังคิดว่าเราควรตามอาจารย์เชนมาดีไหมครับลุงเฟิร์ส
อืม โอ้ไปงั้นเราไปหาอาจารย์เชนไหม
ไป
ไปไหม
ผมว่า
ว่าได้
เราเฝ้าที่นี่ผมว่าเราไปสามคนก็พอครับมีปลามีลุงมีผมไปแค่นี้พอครับผมว่านะ
ได้ได้
ไป
บอยเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวให้
อะ
contact เด็กคนนั้นเดี๋ยวไปหาเด็ก
โอ้โหคอนแทคติดต่อ
เออ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ไป นั้นเดี๋ยวมานะครับไปก่อน
โอเค
ไป
ไปเจ้าแกะ
เออโชคดีโชคดี
เจ้าแก่จะไปด้วยเหรอไป
เจ้าแกะโง่มาเลยเรา ไปด้วยก็ได้
เฮ้ย ลุงเฟิร์สเราจะบอกอาจารย์เชฟว่าไงดีครับลุงเฟิร์สอาจารย์ใหญ่อะ
อืมเราต้องขอเทคนิคการตืบปีศาจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่างั้นแหละครับเจ้าแก่ฉันว่าแกไม่ไปแกรอนี่ดีกว่านะเดี๋ยวที่นู่นเขาเดือดร้อนอ่ะ <laughs> เจ้าแก่ไม่ชอบโซนนะครับอยู่นู่นอ่ะ
อืมใช่ ใช่ซนไปทั่วด้วย
ลุงเฟิร์สครับผมว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับที่เจ้าปีศาจคิวยะมันจะได้อยู่บนโลกนี้
ทีนี้แหละสบายใจเลยถ้ามันจบเรื่องนี้แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าเรา
จะได้ ฮะ
นั่นแหละครับผมว่าน่าจะทำอะไรง่ายขึ้นนะครับฮันเซล
ใช่เวลาลุงไปไหนปลอดภัย
ผมลืมถามลุงผมลืมบอกลุงเฟิร์สเลยคือเจ้าคิวยะครับมาถล่มงานแข่งเราด้วยครับ
อืม ใช่อ่ะ
ใช่
ใช่แล้วเรื่องผมมันไส้ผมอยากฆ่ามันมากเลยครับคุณลุงเฟิร์สผมอยากจัดการมันอะ
แล้วมันมารูปแบบไหนอะตอนมันมารูปแบบไหนอะ
รูปแบบ มาสิงร่างเจ้าไวคุณมาคุณวิลลี่มาครับแล้วก็มาจัดการพวกเรา
โอ้เนียนมากนะ
คุณเลียวน่าก็เสียแล้วด้วยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับไปลุงเฟิร์สเราลงไอ้นี่กันดีกว่านะครับ ไอ้ลงเนี่ยไปลุงเฟิร์สไป
ไป
เฮ้ยจุ๊บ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 
ลง
เฮ้ยฮันเซลลูกรักทำไมถึงทำกับพ่ออย่างนี้นะ
มีอะไรเหรอครับท่านคิวยะ
เปล่าหรอก ก็แค่ลูกฉันนะกลับไปคบกับเทวดายังไงล่ะ
ไอ้เจ้าเทวดาชั้นต่ำงั้นเหรอครับท่านคิวยะ
ใช่แล้วไอ้เทวดานั่นแหละฉันว่านะฉันต้องสั่งสอนอะไรมันสักหน่อยแล้ว
ให้ผมไปจัดการแทนไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันจัดการเองได้เจ้าดีม ฉันมีเรื่องฝากให้แกทำหน่อย
เรื่องอะไรครับท่าน
ฉันอยากให้แกไปฆ่าไอ้เจ้าครูใหญ่นั่นซะเพราะมันขัดขวางข้าในการแข่งรอบก่อน
ได้ครับท่านผมต้องไปที่โลกเวทมนต์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
งั้นผมขอจัดการเลยแล้วกันครับ
ไอ้เจ้าเทวดา แกเจอฉันแน่
งานยุ่งๆเว้ยเฮ้ย กอไก่คอนคู่คอควายตัวอะไรวะเนี่ย
นั่นสินะ เจ้าครูใหญ่ วันนี้นี่แหละเป็นวันจุดจบของแก
ตัวสุดท้ายมันกอไก่นี่ใครเป็นใครอะ
ข้าคือลูกน้องมือขวาของราชาปีศาจท่านคิยะ
ขวาของไอ้เจ้าปีศาจคิยะใช่ไหมล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วแกมีธุระอะไรล่ะถึงมาที่นี่
เฮ้ยก็มาฆ่าแกไงวะ
แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยเจ้าครูใหญ่บ้าทำจนเสียตาไปข้างนึง อย่างน้อยก็ทำภารกิจสำเร็จ
เฮ้ยไปทุกคนไปหาครูใหญ่กันเถอะ ไปไอ้ปลาเมื่อไหร่ปลาจะเอาไอ้ข้างบนนี้ไม่ออกจากหัวเนี่ยไอ้เนี่ย
เอาอุตส่าห์ซื้อมาก็ต้องใช้สิ
อ๋อเหรอเสียงเหมือนไม่สบายนะเราเนี่ยคัดจมูกเลยคัดจมูกคัดจมูก
นิดหน่อยน่ะ
นิดหน่อยโอเค ลุงเฟิร์สลุงมีไม้กวาดปะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อเหรอมีเหรอไปครับไอ้ลุงไป เฮ้ย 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 เสียงอะไรอ่ะเหมือนมีการต่อสู้บนไปเถอะลุงเฟิร์สรีบไปเถอะลอยปุ๊บไปเร็ว เฮ้ยรีบไปรีบไปเลยลุงเฟิร์สโฟร์ก็เกิดเรื่องไม่ดีแน่ ไปเร็ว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 เฮ้ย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 ฟ้าผ่ายิงด้วยเฮ้ยครูใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ย แกไม่ใช่ครูใหญ่นี่ไฟสตอม โอ้ยเฮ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 ้ยครูใหญ่ครูใหญ่ครับ
เฮ้ย
ครูใหญ่
เฮ้ยไอ้งอกอย่าเพิ่งตายเฮ้ย
ครูใหญ่ เฮ้ย โอ้ย โอเคเรียบร้อยครูใหญ่ครับครูใหญ่
ครูใหญ่
เฮ้ยไอ้งอกตื่นแล้ว
ครูใหญ่ตายแล้วครับ เก็บพวกแกคนเดียวเลย โถ่เอ้ย เรามาช้าไปอ่ะลุงเฟิร์สเอาไงดีครับผมว่าเรารีบกลับไหมครับผมมีลางสังหรณ์ไม่ดีเกี่ยวกับบ้านเราเลยอ่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องเราควรกลับ
ไป กลับด่วนเลยว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีแน่เฮ้ย เฮ้ยลอย
ไม่กวาดลุงหาย
ลุงโดดลงมา
ไม่กวาดลุงหายแซมมี่
เอ้ยป้าเอาไม้กวาดให้ลุงอันนึงเดี๋ยวขอกลับก่อนขอกลับก่อนเอาไม้กวาดให้ลุงด้วยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นอะไรกันนะก้าอย่าเพิ่งเป็นอะไรกันนะ
ไอ้เจ้าเทวดาชั้นต่ำเดี๋ยวแกจะรู้ซึ้งแน่บังอาจไม่อยู่กับลูกสาวของฉัน
ฮันเซลเขารักเธอนะ
เขาก็รักเธอเหมือนกัน
แล้วลุงล่ะรักลุงมากก็ได้นะลุงนั่งอยู่ในเรื่องคน
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ฮาเซลอยู่กับฉันนะฉันว่าต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีแน่นอน
เอาเฮ้ยบ้านไฟไหม้ทุกคนเดี๋ยวลุงแมวน้ำมานะแป๊บนึง
เฮ้ยบ้านไฟไหม้เหรอเนี่ย
ไอ้เทวดาชั้นต่ำออกจากลูกสาวฉันนะ
แกมันราชาปีศาจนี่หว่า
ก้าหนีเร็วก้า
ไปเร็วฮันเซลหนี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 
ไม่ให้หนีไปหรอก
ฮันเซลไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยฮันเซลมาเร็วมาเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
จะหนีไปไหน
เฮ้ยแย่แล้วโอ้โหมันไปครึ่งหลังแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยว แล้วก้ากับเฮนเซอร์ไปไหนแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แกจะหนีไปไหน
แกอย่ามาทำอะไรพวกเราเลยปล่อยพวกเราไปเถอะ
ฉันไม่ปล่อยแกไปหรอกแกมางานมาแตะต้องลูกสาวฉัน
พ่อ พ่อปล่อยพวกเราไปเถอะค่ะ ต่อไปนี้หนูจะไม่เป็นลูกของพ่ออีกต่อไปแล้วค่ะ
ทำไมลูกถึงพูดแบบนั้นล่ะ พ่อไม่เคยสั่งสอนให้ลูกเป็นคนแบบนี้นะ
พ่อเร็วเกินไปหนูไม่อยู่กับพ่อแล้วค่ะ
นี่ลูกกล้าด่าพ่อเร็วเลยงั้นเหรอ
ใช่ค่ะพ่อหัดดูตัวเองซะบ้างนะคะ
แกนี่มันไอ้ลูกทรพี
ฮันเซลถอยไป
ถอยไป
แกจะมาปกป้องทำไมไอ้เทวดาชั้นต่ำ
ก้า ก้าอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
ลูกมาหาพ่อเถอะไอ้เจ้านั่นมันตายแล้ว
พ่อบังอาจมาฆ่าก้าของหนู
ไอ้เจ้านั่นมันตายก็เพราะแกยังไงล่ะ
ไม่ใช่นะคะ ก้าเสียสละก็เพราะปกป้องหนู
ก็ใช่ยังไงล่ะสุดท้ายเจ้านั่นก็ต้องตายอยู่ดีเฮ้มันจะมีคนมาแฮะไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบไปเมื่อกี้เหมือนได้เสียงอะไรบางอย่างเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยได้กลิ่นอะไรแปลกๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บ้านเป็นรูเหรอเฮ้ย เฮ้ยบ้านไฟไหม้อ๋ออ๋อลุงบอยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ้าวไงซะพี่อ๋อไหนๆก็มาแล้วช่วยกันหน่อยอ่ะ
โอ้ยดับครับดับไฟแล้วโอ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยเราเป็นไฟนี่หว่าเราร้อนได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยดับไฟเฮ้ยลุงบอยครับแล้วก้าล่ะครับ
ไม่รู้สิหายไปตั้งแต่ลุงบอกว่าจะไปเอาน้ำมาแล้ว
จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยร้อนเฮ้ย ผมเห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้แวบลุงบอยเดี๋ยวผมมานะครับ ฝากดับบ้านด้วยลุงบอยบ้านเดี๋ยวไหม้อยู่เลยลุงบอยไปเร็ว
ก็ทำอยู่เนี่ย
ลุงบอยเดี๋ยวผมมานะครับใช้ไม้กวาดได้ลุงบอยคนแถวนี้ไม่มีแล้วเขาอพยพหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมานะครับ
โอเค
เฮ้ยบ้านไหม้หมดเลยเว้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆฝั่งนู้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบไปก่อนเฮ้ย เห็นอะไรแวบๆวะเมื่อกี้ เฮ้ย นั่นใครอะ หัวชมพูฮันเซลชัวร์เลยเฮ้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 ย ฮันเซล เกิดอะไรขึ้นอะ
พ่อของหนูจัดการก้าค่ะพี่แซม
ไอ้เจ้าปีศาจเขียวยะเป็นคนฆ่าก้าเหรอ
ใช่แล้ว
โถ่เอ้ย มาช้าไปอีกแล้ว ก้า พี่ขอโทษพี่มาไม่ทัน โถ่เอ้ย ไป9 โมง เซลพี่ขอโทษนะพี่มาช้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่แซมมันไม่ใช่ความผิดของพี่แซมหรอกมันเป็นความผิดของพ่อหนูเอง
ยังไงพี่ขอโทษพี่มีส่วนผิดอ่ะพี่มาช้าไป เดี๋ยวนะ แล้วเจ้าปีศาจมันไปไหนแล้วอ่ะ
มันหายไปแล้วพี่
อย่าบอกนะว่างั้นเดี๋ยวพี่มา เฮ้ยปลาตกอยู่ในอันตรายเฮ้ยลุงเฟิร์สด้วยเฮ้ยโอ้ย นี่มันกำลังหลอกล่อหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยรีบไปก่อนเฮ้ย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 ลุงบอย ลุงบอยครับ
ว่า
กล้าตายแล้วครับ
ฮะ
ลุงบอยผมฝากดูแลเซลกับกล้าหน่อยฝั่งนู้นเดี๋ยวผมมาเพราะว่า
ได้
ปลาตกอยู่ในอันตรายเดี๋ยวผมมานะครับ
รีบไปเลย
ครับ
เร็ว
เฮ้ยโถ่เฮ้ยเฮ้ยทำไมเราถึงคิดไม่ได้วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยรีบไปเฮ้ยมานะปลายุงเป็นอะไรนะลุงเฟิร์สด้วยขอก่อนยุงเป็นอะไรนะ
โอ้ยเมื่อไหร่ปลาจะเอาไม้กวาดมาให้ล่ะเนี่ย มันลงไม่ได้นะเนี่ยโอ้น่ากลัวชะมัด
เฮ้ยลุงเฟิร์สนะลุงเฟิร์ส ชอบทำไม้กวาดหายอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย ลอย
โอ้ยนานจริง เหนื่อยนะ ฮะ
อ่ะลุงเฟิร์สไม้กวาด
โอ้ขอบใจขอบใจเออและไอ้ไม้กวาดเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ
นี่ เป็นไรลุงเฟิร์สหนูซื้อให้
โอ้โหขอบใจขอบใจที่จริงก็แค่ถามเฉยแหละไม่มีเงินคืนหรอกขอบใจ
ลุงจะถามทำไมเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่แซมจะกลับมาเราจะได้ไปกลับเมืองเราสักทีนะ
ว่าไงเจ้าปลามากับฉันซะ
ไอ้ปีศาจฟันเหลืองเอ้า เราหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วไอ้แซมเอากูตายแน่เลยเนี่ยโอ้ดูแลหลานไม่ได้โอ้ตายตายตาย
โอ้ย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 ลอยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยบินขึ้นบินลงนั่นแหละโอ้ยฮู โอ้ยโอ้ยติดติดติดโอ้ยโอ้ยลูกเฟิร์สโอ้ยติดติดฮึบว้าลอยเฮ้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 ย
ดีๆสิเฮ้ย
โอ้ย
เป็นไหมเนี่ย
ผมรีบอ่ะโอ้ยลูกเฟิร์สเฮ้ยเออปลาละครับ
เออ
ปลาละ
ข่าวร้ายวันหลาน
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้เขียวยะแม่งพาหลานปลาไปแล้วล่ะ
ฮะ จับตัวไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้อง
ผมกล่าวไปแล้ว โอ้ ผมกล่าวไปแล้วจริง
เกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
กล้าตายแล้วครับ
ถามจริง
จริงครับลุงเฟิร์ส ลุงเฟิร์สผมขอถามหน่อยครับ ของชิ้นสุดท้ายอยู่ที่ไหนครับ
แกอยากรู้ไปทำไมแซมมี่ อยากเป็นอมตะเหรอ
ใช่ครับ ผมว่าที่ดูนะครับลุงเฟิร์ส ตอนนี้พวกเราไม่สามารถสู้เจ้าเคียวยะได้แน่นอน มีทางเดียวเท่านั้นที่จะสู้มันได้
ใช่
ผมต้องเป็นอมตะครับ
แต่ แกคิดดูดีนะแซมมี่
ครับ
ถ้ามันผ่านไปสัก10 ปี100 ปีหรือ10,000 ปีหรือ1,000 ปี แกก็จะอยู่คนเดียวตลอดไปพวกฉันก็จะตายตามกาลเวลา
ถูกต้องครับ แต่ว่าผมยอมอยู่โดดเดี่ยวคนเดียว เพื่อที่ตอนนี้ให้ทุกคนปลอดภัยครับ
ถ้าแกมั่นใจและยืนยันขนาดนั้นก็เดี๋ยวลุงจะบอกที่ตั้งของมันให้แล้วกันนะ
ครับอยู่ไหนครับลุงเฟิร์ส
มันอยู่ที่ทำงานของซีเลียกับคอนเนอร์
เดี๋ยวบอกนะว่าห้องทำงานแถวบ้านเราเหรอครับ
ใช่ตรงนั้นแหละ
โอเคลุงเฟิร์สนั่นลุงเฟิร์สไปหา ข้อมูลเกี่ยวกับ ที่อยู่ของเจ้าเคียวยะหน่อยครับเดี๋ยวผมไป หาของที่สุดท้ายเอง
รับทราบเดี๋ยวลุงไปหาบอยก่อน
วันนั้นเจอกันนะครับลุงเฟิร์ส โอเคครับ เฮ้ยลอยเฮ้ย เป็นอมตะอย่างนั้นเหรอ ยอมแล้วกันเพื่อให้คนที่รักปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอลงกันดีก่อนแล้วกันเฮ้ยชึบเฮ้ยทางนี้สินะเฮ้ยต้องรีบไปเฮ้ยปลายตกอย่างอันตรายแน่เลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยชึบชึบโอเคลงทางนี้ชึบชึบชึบเฮ้ย เฮ้ยนี่สินะเข้าไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยมืดชะมัดเลยเว้ยที่นี่อุ้ยตียมุมแล้ว เฮ้ยโอเค ทางนี้โหมืดชะมัดเลย เฮ้ยทางไหนวะเนี่ย นี่ไงต้องเป็นประตูบานนี้แน่เลยมีกล่องอยู่ข้างในด้วยทำไมเราไม่สังเกตเลยวะเนี่ย หากุญแจใช่ต้องหากุญแจ มังกรไม่ใช่อันนี้นี่สินะที่เป็นคำใบ้วันมังกรวันนั้นแน่เลย หากุญแจ กุญแจ หากุญแจ เฮ้ยเอ้านี่ไงกล่องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยกุญแจ โอเครีบไปขายด่วนเลย เฮ้ยชุบ เฮ้ยขอให้ใช่ทีเถอะ นี่เหรอ หัวใจ หัวใจแห่งความบริสุทธิ์ เฮ้ยน่าใช่ไปให้ลุงเฟิร์สดูก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้มาแล้วของ3ชิ้น โยนเป็นอมตะจริงๆ เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยอ่ะเฮ้ยรีบไปดีกว่าชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบชุบ เฮ้ยรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านอุ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้บ้านเละเทะมอมแมมเลยเว้ยเอ้ยเละเทะเลยมอมแมมเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงบอยครับ เฮ้ยมาแล้วครับ เฮ้ย
อ๋อมาแล้วเหรอ
ลุงเฟิร์สผมได้ไปแล้วครับลุงเฟิร์สใช่สิ่งนี้ไหมครับเนี่ย หัวใจแห่งบริสุทธิ์ที่ลุงบอก
ใช่
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ฮันเซลแล้วเราจะไปหาเจ้าปีศาจเคียวยะยังไงอะ
ถ้าพี่แซมจะไปหาพ่อนะพี่แซมต้องมีสิ่งนี้ไปด้วย
มันคืออะไรอะ
เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกความจริงกับโลกนรก
อ๋อโอเคนี่พี่ขอหน่อย
อ่ะ
โอเค ลุงเฟิร์สครับแล้ว ผมได้ของ3ชิ้นแล้วทำยังไงต่อครับผมถึงจะเป็น ไอ้อุ้ยตอนนี้ทิ้งกันถึงจะเป็นอมตะครับ
ท่องตามลุงแล้วกันนะ
ครับลุงเฟิร์ส
See also
See also
First sim
First sim
That incante
That incante
Conjure
Conjure ว้า เฮ้ย ลุงเฟิร์สครับ
เป็นไงล่ะของดีไม่เลยหลาน
ลุงเฟิร์สผมรู้สึกมีพลังครับ
ใช่ใช่เพิ่งเติมมาอย่างนี้แหละ
โอเคทุกคนรอนี่นะขอไปก่อน
โอเค
เจอกันลุงเฟิร์ส
เจอกันเลยหลาน
เฮ้ย เฮ้ยป้ารอพี่ก่อนพี่กำลังไปหา เฮ้ย รู้สึกดีชะมัดเลยแฮะรู้สึกตัวเองมีพละกำลังเพิ่มขึ้น1 ล้านเท่าตัวเลยอะ รีบไปก่อนดีกว่าไป เฮ้ย เฮ้ย โอเค เอาของนี้ทิ้งแล้วกันสมุดจากลุงเฟิร์สทองด้วยทิ้งไปเหลือแค่นี้ก็พอไปตะลุยดีกว่าอุ้ยรู้สึกน้ำมันขึ้นหรือคิดเองวะเนี่ย ชุบโอเค ลง อ๋อต้องเอาไอ้สีแดงนี้วางไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เจ้าเคียะ อุ้ยหายไปแล้วด้วย เจ้าเคียะแกตายแน่เฮ้ย ถึงสักที เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึก แผ่นหลังเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฉันไม่ปีกเฉยเลยอะ อย่าบอกนะว่าใครที่มาที่นี่ ต้องเป็นปีศาจทุกคนวะเนี่ย โถ่เอ้ย ป้าอยู่ไหน
พี่แซม น้องอยู่นี่ มาช่วยน้องด้วย
ไม่ได้ยินแล้วรอพี่ก่อนนะอุ้ยที่นี่มันนรกเหรอวะเนี่ยเฮ้ยรีบไปก่อนดีกว่ารีบช่วยปลาออกมาแล้วกลับบ้านเฮ้ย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  เฮ้ยแกเป็นใครอะ
จำฉันไม่ได้เหรอแซมมี่
เฮ้ย แกคือใคร
ฉันคือราชาปีศาจเคียวยาไงล่ะ
เฮ้ย จะบอกว่านี่ร่างจริงร่างที่แท้จริงของแกอะ
ใช่แล้ว
แกปล่อยพวกฉันไปนะ
ฉันไม่ปล่อยพวกแกไปหรอก
ถ้างั้น แกมาสู้ฉันซะย่าไฟต่อไฟบอมอ่า เฮ้ยเฮ้ยบินไงวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยบินได้เฉยเลยเฮ้ยไฟสตอมว้า ย่าเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ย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 มาผิด skill เฮ้ยไฟเลยอ่ะเฮ้ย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 แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกฉันเป็นอมตะแล้วอ่าย่าย่าเฮ้ยไฟสตอมอ่า เฮ้ยพี่ปีกแล้วมันดีชะมัดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปาเราพี่ก่อนนะไฟตอมว้า นี่มันร่างที่ใจจริงของมันเหรอวะเนี่ยโคตรน่าเกลียดเลย ย่า เฮ้ย เฮ้ยไฟสตอมว้า เฮ้ยไอ้จริงเข้ามาเฮ้ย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  ฟุบย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่า อีเฮ้ยอ่า ว้าย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า เฮ้ยย่าไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บินเฮ้ยเฮ้ยมันปีกใช้ง่ายจังเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยย่า เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคไฟสตอมเฮ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรเราไม่ได้เลย เราเป็นอมตะแล้วเฮ้ย เฮ้ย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 ต้องรอมันมานี่เฮ้ยย่า เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ยทำไมถึงชนะมันได้วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยย่า เฮ้ยโอ้เฮ้ยทำไมถึงชนะมันได้วันเนี้ย
พี่แซม พี่แซมเอาตุ๊กตาอาคมนี้ไป ไอปีศาจนี่มันแพ้อาคมของตุ๊กตานี้เอาไป
ผืนทิ้งไม้กระทาเฉยเลยจริงเหรอป้างั้นรอไปแป๊บนึงนะเฮ้ยยาเฮ้ยเจ้าปีศาจตัวนี้มันแพ้กระทาอาคมเหรอวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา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 เฮ้ยเฮ้ยไฟสตอมไฟบอบไฟบอดเอ้ยยาอ่ะเฮ้ยโอเคต้องรีบเอาตุ๊กตาฮึบโอเคป้าขอบคุณมาก โอเคได้มาแล้ว ยา เฮ้ยยา เออยา เฮ้ยเฮ้ยยา ไฟเลยเฮ้ย เอานี่ไปซะไอ้เจ้าปีศาจยา
ไอ้บักซบไอ้คาถาอาคมนี่อีกแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ก็จะบอกว่าตุ๊กตาตัวนั้นมันช่วยได้จริงวะเนี่ยโอ้โคตรดีเลยโอเคเฮ้ยชุบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยปาซังเป็นไงบ้าง
สรุปตุ๊กตาอาคมได้ผลไหม
ได้ผลจริงๆมันตายแล้ว โอ้ทำไมน้องช่วยนี่แย่เลยเนี่ยโอ้เนื้อตัวมอมแมมเลยอ่ะช่วยคุณแล้ว โอ้ย
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันหนึ่งข้างล่างด้วย โอเคสวย เป็นไงบ้างเนี่ย ไอ้น้องเอาตุ๊กตาตัวนั้นมาจากไหนเนี่ย
คือจริงๆแล้วอะตุ๊กตาตัวเนี้ย คือน้องไม่ได้ซื้อหรอกนะ คือ
นั่นมันยังไง
แม่ทิ้งไว้ให้อ่ะแล้วก็เลยเอามาใช้
ของแม่เหรอ ดีมากเลยอ่ะถ้าไม่ได้น้องนี่คือแย่เลยแล้วน้องรู้ได้ไงเดี๋ยวว่ากระทาอาคมนี่มันใช้ได้
ไอ้เจ้าปีศาจนั่นน่ะจับตัวน้องไปใช่ไหม
ใช่
แล้วมันมีบางช่วงนึงอ่ะที่ไอ้ปีศาจนั่นมันโดนตุ๊กตาของน้องแล้วมันก็รู้สึกเจ็บ อะไรสักอย่างนี่แหละ
ก็รู้ใช่ไหมว่ามันแพ้ตุ๊กตาตัวนี้แน่นอนหรือมีคาถาอาคมด้วย
มันก็เลยไม่เข้าใกล้น้องมันก็เลยจับน้องมาขังไว้ตรงนี้ไง
เก็ตแล้ว โอ้ยป้า พี่มีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งอ่ะพี่กลายเป็นอมตะแล้วนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
พี่คิดว่าพี่ไม่สามารถปกป้องใครได้แล้วพี่เลยต้องเป็นอมตะ เพื่อปกป้องทุกคน แต่พี่อาจจะคิดผิดไปก็ได้แหละแต่ไม่เป็นไรหรอกเผลอๆนะพี่ในแง่ดีไว้ถ้าพี่มาที่นี่นะพี่อาจจะมาไม่ไหวก็ได้นะเพราะตอนที่เข้าประตูมิติมาพี่แทบตายเลยนะ ใช่ตอนที่พี่เข้าประตูมิติมาที่นี่พี่แทบตายเลยอ่ะ เพราะพี่มาด้วยพลังใจอ่ะต้องใช้พลังใจตอนนั้นถึงมาที่นี่ได้เดี๋ยวว่าเป็นอมตะด้วย ไม่รู้ตอนที่พี่ข้ามมามิตินี้พี่ไม่รู้พี่ตายไปทั้งหมดกี่รอบแล้ว พี่น่าจะตายไปเยอะเลยแหละ ตอนที่มาที่เนี่ย ที่พี่กลายเป็นอมตะเลยพี่สามารถมาที่นี่ได้แล้วก็ไปปีกข้างหลังด้วยเนี่ย โถ่เอ้ยได้ปีกมาเฉยเลย
พี่เป็นปีศาจเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนที่พี่ข้ามประตูมิติเนี่ยพี่บอกเลยพี่นับครั้งตายได้เลยอ่ะพี่ตายเป็นร้อยครั้งอ่ะ
ฮะ
มันมาที่นี่ด้วยพลังมนุษย์ธรรมดาไม่ได้ ต้องใช้พลังใจสุดๆไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเป็นอมตะเลยมาสามารถมาที่นี่ได้ง่ายๆเลย แต่ก็เจ็บเหมือนกันนะเวลาตายเนี่ย ตายหลายครั้งเกิน
อืม
เอาเป็นว่านั่นแหละพี่อาจจะเหงาโดดเดี่ยวทั้งชีวิตเลยก็ได้นะ
มันต้องมีทางสิ
ไม่รู้สิเอาเป็นว่า ปาซัง พี่จะบอกคำนี้กับน้องมานานแล้วพี่
ฮะ
รักน้องนะ
น้องก็รักพี่เหมือนกัน
เอ้าจริงเหรอเนี่ย
อืม
เอ้า พี่อยากจะบอกคำนี้มานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่มีโอกาสได้บอกเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ช่วงนี้วุ่นๆเรื่อง โลกวิญญาณมั่งอะไรมั่งอะเนาะ
ก็เข้าใจแหละ แต่ไงน้องก็รู้สึกเดียวกับพี่นั่นแหละนะ
โอเคนั้น ต่อไปนี้เราคงเป็นแฟนกันแล้วสินะ
<laughs>
ใช่ไหม
ก็ คงจะงั้นมั้ง
เอาเป็นว่ากลับไปโลกนู้นพี่จะถอดปีกแล้วกันเนาะพยายามจะตัดปีกออกให้ได้อะ ไม่อยากมีปีกไว้เลย พี่ว่าน่าจะตัดได้แหละเพราะว่าพี่สามารถพี่น่าจะเจ็บ อาจจะตายก็ได้แต่พี่เป็นอมตะนี่
ไม่ เออ อืม
อันนี้เราอยู่ในนรกเหรอเนี่ยรู้สึกร้อนๆนะ
ก็ ก็มันร้อนไง
ไป อยู่ข้าง <laughs> ลงกันเถอะอย่าเขินอยู่ลงมาเร็ว
ไม่คือไอ้เคียวยะมันยึดกระทาน้องไปหมดเลยอ่ะแล้วคือไม่มีอะไรเลยในตัวนอกจากไอ้กระตาไอ้ตุ๊กตาอาคมเนี่ย
ลงไงดีวะ ฮะ อ๋อเอาเป็นว่าน้องก่อหลังพี่มา เดี๋ยวพี่จะบินไปนะ
อืม
โอเค โดดขึ้นมาอึ๊บ โอ้ย
อึ๊บ
ขึ้นแล้วใช่ไหม โอ้ยหนักจังเลย
อืม
โอเคไปแล้วนะ อุ๊บ
ไปเลย
โอ้ยโอ้ปลาหนักจังเลยอ่ะโอ้ยอุ้ย อุ้ยชุบโอ้ยโอ้ยโอเคปะ นั้นเราเข้าที่นี่เราเข้าในไอ้ดำๆที่นี่ไปเลยนะ เข้าไปเลยไป
อืม
1 2 3ตอกไดอาก้อนยาโอ้ยเจ็บอีกแล้ว เป็นไงน้องปลอดภัยดีใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ดีนะถ้าพี่ไม่ปกป้องน้องนะโดยพวกปีศาจระยำตึงเดแน่นอนอ่ะพี่บอกแล้วเป็นไงพี่ตายกี่ร้อยรอบไม่รู้นะเมื่อกี้น่ะเฮ้ยกะจะเข้าประตูมิติไม่ได้
แต่ก็ดียังรอดมาได้
ใช่แล้วน้องรอดถือว่าดีมากเลยนะไปกลับมาเถอะไปหาลุงเฟิร์สดีกว่า ชึบ
อืม
เฮ้ยนี่เราอยู่เช้าเลยวะเนี่ยเอ้าเจ้าแก เจ้าแก เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าแก
เป็นไงบ้างอ๋อไม่จะเจอเลยตั้งแต่มีเรื่องนึกว่าแกหายไปแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างสบายดีปะเนี่ย เจ้าแกดูปลาเด็กมองแมมเลย
อืม
เฮ้ย
สิวเจ็บอ่ะ
ไปเจ้าแกะกลับมาเถอะไป เจ้าแกะเป็นไงบ้างสบายดีบอสบายดีบอ เออฉันนี่เหนื่อยจริงเลยเดี๋ยวนะ
อะไรหรอ
ทำไมรู้สึกเห็นอะไรแวบๆไปนึงนะหลับตาก่อนโอ้ยเจ็บตาโอ้ย ตาฝาดแฮะเมื่อกี้พี่เห็น ช่างมาเถอะพี่เห็นโล่เวทมนต์พี่เห็นโล่เวทมนต์มันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้
อะไรหรอ หรอ
ใช่แล้วตาฝาดไป
ไปไป
โอ้ยเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ของที่พี่ทิ้งไว้อะเอากลับเก็บไปด้วยแล้วกัน ไปเฮ้ยเจ้าแกะ เจ้าแกะมีสองตัว เจ้าแกะแอนเจ้าแกะ แบเจ้าแกะนี่แฟนเจ้าแกะปะเนี่ย ใช่หรอ
อุ้ยพามาแนะนำเหรอเนี่ย
เจ้าแกะมีแฟนแล้ว โอ้ยเจ้าแกะมีแฟนแล้วเจ้าแกะเนี่ยแฟนแกร้องแกนี่ไม่ร้องเบ๊ะเลยเนี่ย
<laughs>
ไปเถอะ เฮ้ย จบแล้วสิ่งนะเรื่องแย่เนี่ย ขอให้เป็นวันที่ดี ตลอดไป เจ้าหนู เป็นไงบ้างสบายดีไหมตั้งแต่อยู่กับฉันเนี่ย เฮ้ยคิดถึงทุกคนเนาะพ่อแม่แกก็เพิ่งตาย กับพ่อแม่แกก็เพิ่งตายใช่ไหม เสียใจด้วยนะ นี่ก็ผ่าน เวลามา100 ปีแล้วสินะ100 ปี คิดถึงทุกคนจังเลยที่แต่ก่อนเราเคยวิ่งเล่นด้วยกันเนาะ ดูฉันสิฉันนี่ไม่แก่ลงเลยอ่ะ ไปเจ้าแกะ วันนี้เป็นวันครบ100 ปีพอดีเลยไป กันเถอะ ดูสิเพื่อนๆแกเต็มเลยอ่ะลุงๆนาๆป้าๆ ลาก่อนนะครับคุณเลียวหน้าครบ100 ปีแล้วขอบคุณมากนะครับ คุณเวลิสครบ100 ปีขอบคุณครับ คุณครูเชนอาจารย์ใหญ่ขอบคุณมากนะครับครบ100 ปีแล้ว ครูเพลงขอบคุณมากนะครับ100 ปีแล้ว น้องโจ้น้องรักขอบคุณมากนะ100 ปีแล้ว เฮ้ยอันนี้แม่เองเนี่ยเจ้าแกะ ขอบคุณนะ เจ้าแกะ ไม่ใช่แกคนละแกะ เฮ้ยเนี่ยพ่อเองเนี่ยเจ้าหนู นี่พ่อแกเนี่ย พ่อแกเนี่ยเป็นคนที่ดีมากเลยนะเป็นสัตว์ที่ดีมากเป็นแกะที่ดีมากแหละ ขอบคุณนะเจ้าแกะที่ไปอยู่กับฉันตลอดอะ ถึงแกจะเพิ่งตายไปเมื่อ10 ปีที่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ การขอบคุณมากนะครบ100 ปีแล้ว ก้าขอบคุณมากนะครบ100 ปีแล้ว นี่คนที่สำคัญเลย ป้าขอบคุณมากนะ100 ปีแล้ว ลุงเฟิร์ส ไม่มีลุงแล้วเหงามากเลยอ่ะขอบคุณมากนะลุง100 ปีแล้ว ลุงบอยขอบคุณมากนะครับ100 ปีแล้ว ฮันเซลขอบคุณมากนะ100 ปีแล้ว คิดถึงทุกคนนั้นคิดถึงทุกคนนั้นเจ้าหนูเนาะ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะมี คนแบบนี้มาอยู่ในชีวิตอีกนะครอบครัวที่ดี แสนอบอุ่น ใช่ไหมเจ้าหนู แกนี่ได้เชื้อพ่อแกมาจริงเลยนะเนี่ยฟังภาษามนุษย์ออกด้วย ไปเจ้าหนูกลับบ้านเถอะ ไป สุดท้ายก็จบละทุกอย่าง ไปเจ้าหนูกลับบ้านกัน ไปเร็วเดินน่ารักจังเลยแกเนี่ยไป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 กลับกันเถอะ เฮ้ย